สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ครับพี่น้อง ป้าแจ๋วลาวออกมาโพสต์นะครับ แล้วก็ล่าสุดก็คือลุงเคนนะครับ ลาวก็ออกมาโพสต์แบบซี้ครับพี่น้อง คนที่เขาสูงแต่เขาทำตัวต่ำ คือเขาอยากเห็นกำพืดของคนต่ำแล้วทำตัวสูง ซั่นพี่น้องนะครับ ลาวก็ออกมาโพสต์แบบซี้นะครับพี่น้องนะครับ หลังจากลาวโพสต์แบบซี้นะครับ ก็มี FC นะครับ ของลาวนั่นแหละครับพี่น้อง ของป้าแจ๋วแล้วก็ของลุงเคนนะครับ ก็ออกมาเตือนสตินะครับ บางคนก็บอกว่า โอ้ย เจ้าอย่าโพสต์หลาย มันสิดราม่านะครับ พี่น้องนะครับ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่า อยู่แบบเมาะๆแมะๆก็ดีแล้ว อย่าไปโพสต์ มันสิดราม่า ซั่นพี่น้องนะครับ ช่วงนี้แฮ่งกระแสมันแรงอยู่จ้านะครับ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่า แม่นจ้า ตาหน่ายเนาะ ซั่นพี่น้องนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่า ป้าแจ๋วไม่ต้องโพสต์ อยู่เฉยๆเลยจ้า แล้วมันจะดีเอง ซั่นพี่น้องนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่า บ่ต้องไปเว้าไปหยัง อยู่ซื่อๆ เดี๋ยวมันสิดราม่า ซั่นพี่น้องนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่า อยู่ซื่อๆ คือแข้วทางเทิงน่ะนะ ถ้าบ่อยากมีดราม่า ซั่นพี่น้องนะครับ โอ้ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่า โพสต์แบบนี้ ถ้าบ่เกิดดราม่านี่ มันก็บ่ได้แล้ว ซั่นไปโพสต์แบบซี้ แน่จริงระบุชื่อไปโลด ให้มันจบๆ ซั่นนะพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับพี่น้อง หลังจากที่ลาวออกมาโพสต์นะครับ เป็นปริศนา แต่ว่าลาวก็บ่ได้เอ่ยชื่อไผนะครับ แต่ว่า FC ก็เป็นห่วงนะครับ FC ของลาวนั่นแหละ ก็ออกมาว่าอย่าไปโพสต์ มันสิดราม่า มันสิวุ่นวายนะครับ แล้วก็มีผลต่อ
ตัวน้อง แล้วก็แม่แพรวด้วย
นั่นแหละครับพี่น้องนะครับ พี่น้องมีความคิดเห็นแบบใดกับเรื่องนี้ครับพี่น้องนะครับ แล้วก็เรื่องราวเนี่ยมันก็เกิดมาแบบซี้ครับพี่น้อง ก็คือบอสบิ๊กเนี่ยอยากให้น้องนาริตาเนี่ยมาเรียนที่ขอนแก่น เป็นเรียนโรงเรียนนานาชาติ เรียนภาษา อยากให้ลูกเนี่ยเก่งภาษาซั่นพี่น้อง ความวุ่นวายปัญหาดราม่ามันก็เกิดขึ้นมาจากจุดนั่นครับพี่น้อง แล้วก็ FC ทั้งสองฝ่าย ทั้งฝ่ายของผู้ใหญ่บ้านนะครับ แล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย ก็คือบ่อยากให้ ต่างคนต่างบ่อยากให้น้องเนี่ยไปอยู่กับอีกฝ่ายหนึ่งครับพี่น้องนะครับ มันสิจบแบบใดครับ แบบซี้ครับ เกิดหยังขึ้นครับ นั่นแหละครับพี่น้อง พี่น้องมีความคิดเห็นแบบใด ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปหนุ่มอ๋องได้ครับผมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหนุ่มอ๋องไว้ ถ้ามีข่าวสารดีๆ เดี๋ยวหนุ่มอ๋องสิเอามาฝากอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวคลิปนี้ลาไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ